ประธานกกต.เผยคดีฮั้วเลือกสวนะคะมีการแจ้งข้อกล่าวหาแล้วก็สอบเพิ่มต้องใช้เวลาเพราะว่าเอกสารหลักฐานเนี่ยเยอะยืนยันนะคะว่าไม่ได้ยื้อเวลาเผยคำร้องในการยุบ6พรรคฐานยินยอมให้ทักษิณครอบงำนั้นอยู่ระหว่างการพิจารณานะคะแต่ว่าบางส่วนยุติเพราะว่าไม่มีข้อมูลค่ะ นายอิทธิพรบุญประคองประธานคณะกรรมการการเลือกตั้งเปิดเผยถึงความคืบหน้าการสอบสวนคดีฮั้วเลือกสวภายหลังคณะกรรมการสืบสวนไต่สวนชุดที่ 26 นะคะสรุปสำนวนส่งไปยังรองเลขากกต.นายอิทธิพรบอกว่าขั้นตอนขณะนี้ผ่านจากคณะกรรมการชุดที่ 6 ซึ่งเป็นการพิจารณาคดีในขั้นตอนแรกอยู่ระหว่างการทำงานของรองเลขากกต.โดยทราบอย่างไม่เป็นทางการว่าในจำนวนผู้ที่ถูกกล่าวหาและผู้ถูกร้องที่มีประมาณ100 กว่าคนมีบางคนที่ถูกสั่งให้แจ้งข้อกล่าวหาเพิ่มเติมและสั่งไต่สวนเพิ่มเติมส่วนที่มีการท้วงติงว่ากกต.ใช้เวลาในการพิจารณานานนั้นนะคะประธานกกต.เนี่ยชี้แจงบอกว่า เวลาที่กำหนดไว้เป็นเวลาที่อำนวยความยุติธรรมให้กระบวนการพิจารณาในแต่ละลำดับไม่เกิดความล่าช้าหากช้าไปบ้างก็ต้องมีเหตุผลว่าเหตุใดถึงช้าไม่เช่นนั้นก็จะไม่เกิดความยุติธรรมกับใครการที่กกต.ออกประกาศกกต.มีการกำหนดการดำเนินการในแต่ละขั้นตอนว่าใช้เวลาเท่าไหร่เป็นเพราะไม่ต้องการให้เกิดความล่าช้าซึ่งไม่กระทบต่อสำนวนและเนื้อหาโดยจากสำนวนของคณะกรรมการชุดที่ 26 มีผู้ที่ถูกกล่าวหาเป็นร้อยคนและมีเอกสารหลายพันหน้านะคะจึงต้องใช้เวลาแล้วก็กระบวนการก็ต้องใช้ความรอบคอบเพราะเป็นกระบวนการยุติธรรมนายอิทธิพรยังกล่าวด้วยว่าการพิจารณาสำนวนฮั้วเลือกสวก่อนหน้านี้เมื่อเดือนเมษายน กกต.ก็ได้มีมติในส่วนของการฮั้วเลือกระดับจังหวัดที่จังหวัดร้อยเอ็ดและได้ส่งศาลดำเนินการแล้วเป็นการดำเนินการแล้วเสร็จภายใน1ปีและเมื่อวานกกต.ก็ได้มีมตินะคะเรื่องการฮั้วเลือกสวระดับจังหวัดที่จังหวัดยะลาและส่งศาลให้ดำเนินการโดยมีผู้ถูกกล่าวหา32คนส่วนของที่คณะกรรมการชุดที่ 26 ดำเนินการเป็นที่สนใจของสาธารณชนมีผู้ที่เกี่ยวข้องแล้วก็มีพยานหลักฐานเป็นจำนวนมากจำเป็นต้องใช้ระยะเวลาบ้างซึ่งคณะดังกล่าวทำหน้าที่ตั้งแต่เดือนมีนาคมสำหรับตนมองว่าทำงานค่อนข้างจะรวดเร็วนายอิทธิพรยังกล่าวถึงผู้ที่ถูกกล่าวหา32คนนะคะว่า เกี่ยวข้องกับการฮั้วเลือกสวระดับจังหวัดยะลาที่ส่งศาลไปมี12สำนวนผู้ถูกกล่าวหามีทั้งผู้ที่ได้รับการเลือกและไม่ได้รับการเลือกอีกไม่นานคำวินิจฉัยก็คงจะออกมารอติดตามได้ส่วนที่มีการเรียกรับในการรับทราบข้อกล่าวหาเพิ่มเติมนั้นตนไม่ทราบจำนวนเพราะเป็นกระบวนการอยู่ในความรับผิดชอบของคณะกรรมการชุดที่ 26 ซึ่งจะไม่เข้าไปแทรกแซงโดยได้รับแจ้งนะคะว่าจะพยายามทำงานตามกรอบเวลาเพราะตระหนักดีถึงความสนใจของประชาชน นายอิทธิพรย้ำนะคะว่าในขั้นตอนของกฎหมายจำเป็นที่จะต้องแจ้งข้อกล่าวหาเพิ่มเติมสำหรับบางคนและให้ดำเนินการไต่สวนเพิ่มเติมในบางประเด็นโดยในบรรดาเกือบ 200 คนเมื่อกกต.ตรวจสำนวนแล้วได้เห็นว่าข้อเท็จจริงและพยานหลักฐานยังไม่เพียงพอก็สามารถแจ้งนะคะให้คณะกรรมการชุดที่ 26 นั้นไปสอบเพิ่มได้ต้องอำนวยความยุติธรรมให้ทุกฝ่าย เมื่อถามว่าอาจจะมองว่ายื้อเวลาให้กับบรรดาสวหรือไม่ นายอิทธิพรตอบนะคะว่าอาจจะถูกมองแบบนั้นก็ได้แต่ยืนยันว่ากกต.นั้นไม่ได้ทำงานเช่นนั้น นอกจากนี้นะคะนายอิทธิพรยังให้สัมภาษณ์ถึงความคืบหน้าคำร้องยุบ 6 พรรคร่วมรัฐบาลเดิมจากเหตุยินยอมให้นายทักษิณชินวัตรครอบงำแล้วก็ชี้นำ นายอิทธิพรบอกว่าตอนนี้นะคะคณะกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริงทำเสร็จสิ้นอยู่แล้วนะคะแล้วก็อยู่ระหว่างการพิจารณาของนายแสวงบุญมีเลขาธิการกกต.ในฐานะนายทะเบียนพรรคการเมืองซึ่งเท่าที่จำได้ในทั้งหมดมี 17 เรื่องที่เกี่ยวกับการร้องเรื่องนี้ในจำนวนนี้มี 3 เรื่อง ซึ่งอยู่ที่เลขาธิการกกต.ในฐานะนายทะเบียนพรรคการเมืองมีความเห็นให้ยุติเรื่องเนื่องจากไม่มีมูลมากพอส่วนอีก 14 เรื่องนี้นะคะมี 8 เรื่องที่ทำสำเร็จในระดับคณะกรรมการและอยู่ระหว่างการพิจารณาของเลขาธิการกกต.อีก 4 เรื่องค่ะอยู่ระหว่างการรวบรวมข้อเท็จจริงโดยเมื่อเร็วๆนี้ได้มีการยื่นคำร้องมาอีก1เรื่องซึ่งหากประเด็นเหมือนกันก็จะนำไปรวมกันได้แต่บางครั้งคำร้องเนี่ยนะคะเข้ามาแล้วแต่ว่าเรื่องลักษณะเดียวกันอาจพิจารณาเสร็จสิ้นก็ต้องพิจารณาเป็นรายกรณีไปค่ะ